ตอนนี้เราจะมารื้อเอาอุปกรณ์ที่มันไม่จำเป็นออกจากตัวรถครับ เพื่อทำให้รถมันเบาขึ้นอีกสักนิดนึงก็ยังดีครับ ชิ้นแรกที่เอาออกก็คือนี่ครับ ชิ้นแรกที่เอาออกก็คือ กล่องข้างครับ จะอยู่ตรงเนี้ย ก็ถอดออก มันยึดด้วยน็อตสี่ตัวครับ ถอดง่ายๆไม่มีอะไร ต้องถอดไอ้พวกแฟริ่งออกครับ แฟริ่งก็น็อตไม่กี่ตัวครับ น็อตเอ่อหกเหลี่ยม ถอดทั้งสองฝั่งเลย เอากล่องข้างออกเสร็จแล้วก็เอาบังโคลนท้ายออกครับ ก็น่าจะเบาไปร่วมๆโลแล้วล่ะครับสองชิ้นเนี่ย มันไม่จำเป็นกับการใช้งานสักเท่าไหร่ครับ กล่องนี่มันก็เล็กนิดเดียวดูดิ ใส่อะไรไม่ได้ เห็นไหมฮะ ใส่ได้แต่พวกเครื่องมือเล็กๆน้อยๆ พวกไขควงไขควงอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าไม่จำเป็นครับ ถอดออกไปเลย ประมาณนี้ครับ ไล่เบาสเต็ปเบื้องต้นครับ ทำเองก็ได้ครับ ไม่ได้ยากอะไร ตัวสายไฟตรงเนี้ย ที่มันติดกับไอตัวไฟส่องป้ายทะเบียน ตรงนี้ครับ ก็ไม่ต้องไปตัดออกครับ มันเป็นขั้วปลั๊กถอดออกมาก็ สามารถถอดออกได้เลย ไม่ต้องไปตัด ไม่ต้องไปอะไรให้มันเสียของเนี่ยฮะ ถอดจากขั้วนี้ เพียงแต่ว่าต้องรื้อแฟริ่งออกก่อนแค่นั้นเองฮะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับวันนี้ไล่เบากันเล็กน้อย ก็เหลือกระจกข้าง แต่กระจกข้างคิดว่าคงจะใส่ไว้อยู่เพราะว่ามันก็จำเป็นอยู่นะ เวลาเราขับขี่อ่ะ มันอันตรายครับ ถ้าไม่มีกระจกข้าง ประมาณนี้ครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ถอดออกมาจากรถนะครับ เราจะมาชั่งกันดูว่าที่ถอดออกมาเนี่ยน้ำหนักมันประมาณกี่กรัม กี่ขีด จะได้รู้กันไปว่าไล่เบาเบื้องต้นได้ได้ประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอุปกรณ์ที่เราถอดออกเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีน้ำหนักกี่กรัมไล่เบากันไปครับช่วงนี้ เลขที่ออก หนึ่งกิโลกับอีกห้ากรัมครับ และนี่คือน้ำหนักอุปกรณ์สองชิ้นที่เราเพิ่งถอดออกไปฮะ ไล่เบาลดลงได้อีกหนึ่งกิโลครับ แม่ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ไม่มีอะไรทำหรือรถเล่นนะ สวัสดีครับ